ผลการดำเนินงานของสำนักงานปปท.ที่สำคัญและได้รับความสนใจจากประชาชนในรอบไตรมาสที่ 4 แบ่งออกเป็น4ด้านดังนี้ 1. ด้านป้องกันการทุจริตดำเนินการพัฒนาเครือข่าย PACC ต้านทุจริตเพื่อสนับสนุนให้ภาคประชาสังคมรวมตัวกันป้องกันและเฝ้าระวังการทุจริตนำไปสู่การยกย่องเครือข่ายที่มีผลการดำเนินงานด้านการป้องกันการทุจริตในพื้นที่ให้เป็นเครือข่ายต้นแบบซึ่งในปี 2568 มีจำนวนทั้งสิ้น 70 เครือข่ายประกอบด้วย ระดับดีเยี่ยมจำนวน 26 เครือข่าย ระดับดีเด่นจำนวน 18 เครือข่าย ระดับดีจำนวน 19 เครือข่ายและระดับมาตรฐานจำนวน 7 เครือข่าย นอกจากนี้ยังมีการกำกับติดตามตรวจสอบและประเมินผลการดำเนินโครงการต่างๆให้อยู่ภายใต้ระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องอย่างถูกต้องและโปร่งใส 2. ด้านปราบปรามการทุจริตบูรณาการขับเคลื่อนงานด้านคดีร่วมกับบก.ปปป.ปปช.ปปง.และหน่วยงานภาคีอื่นๆโดยดำเนินการจัดทำข้อมูลและตรวจสอบข้อเท็จจริงนำไปสู่การบูรณาการคดีสำคัญที่ได้รับความสนใจจากประชาชนอาทิการจับกุมนายกเทศมนตรีท่าศิลาจังหวัดสกลนครพร้อมพวกเรียกรับเงินจากพนักงานจ้างเหมาแลกกับการต่อสัญญาจ้าง จับกุมขบวนการเปิดรีสอร์ทละเมิดต่อทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ตำบลเขื่อนคำแก้วจังหวัดอุบลราชธานี 3. ด้านขับเคลื่อนนโยบายภาครัฐ การเฝ้าระวังเชิงรุกกรณีการให้สถานะคนต่างด้าวเข้าเมืองโดยชอบด้วยกฎหมายและมีถิ่นฐานที่อยู่ในราชอาณาจักรไทยตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองพุทธศักราช 2522 แก่บุคคลที่อพยพเข้ามาในราชอาณาจักรไทยและอาศัยอยู่นานจังหวัดเชียงรายจัดประชุมชี้แจงเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับเครือข่ายสปท.ด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบตามพระราชบัญญัติมาตรการของฝ่ายบริหารในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตฉบับที่ 4 และตามกลไกมาตรการของรัฐบาลเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับขอบเขตหน้าที่และอำนาจตามกฎหมายที่มีการแก้ไขเพิ่มเติม นอกจากนี้ยังได้มีการขยายเครือข่ายไปยังนักลงทุนและชาวต่างชาติโดยจัดตั้งศูนย์ขับเคลื่อนการบริการภาครัฐสำหรับนักลงทุนและชาวต่างชาติเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับนักลงทุนที่ได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐ 4. ด้านอำนวยการ การประชุมคณะกรรมการกำกับการประเมินผลการปฏิบัติราชการของสำนักงานปปท.ครั้งที่ 1/2568 เพื่อพิจารณาตัวชี้วัดประเมินส่วนราชการตามมาตรการการปรับปรุงประสิทธิภาพประจำปีงบประมาณ 2569 จัดโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาศักยภาพหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ ประจำปีงบประมาณ 2568 เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจนำไปสู่การกำหนดแนวทางปฏิบัติร่วมกัน การชี้แจงร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2569 ต่อคณะกรรมาธิการวิสามัญสภาผู้แทนราษฎร และวุฒิสภา โครงการพัฒนาศักยภาพ ด้านข่าวกรอง และยุทธวิธีการตรวจค้นจับกุม ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากประมาณการรายจ่าย กองทุนการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ประจำปีงบประมาณ 2568 จำนวน 1 ล้านบาท จัดสรรครุภัณฑ์คอมพิวเตอร์ให้กับหน่วยงานอาทิ คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ โน้ตบุ๊ก ปรินเตอร์ เครื่องสำรองไฟ เพื่อทดแทนครุภัณฑ์เดิม จัดโครงการสัมมนาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของพนักงานปปท.และเจ้าหน้าที่ปปท.ตามกฎหมายว่าด้วยมาตรการของฝ่ายบริหารในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ และที่แก้ไขเพิ่มเติม ประจำปีงบประมาณ 2568 สำนักงานปปท.พลังศรัทธา พลังล่าทุจริต